สวัสดีครับผมนายเตกุลเพ็งเราปสองทับหนึ่งเลขที่หกครับวันนี้จะมาสอบปฏิบัติวัดความต้านทานและแรงดัน Canbus นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะวัด ค่าความต้านทานนะครับ CAN high จะอยู่ขั้วที่หกนะครับ
ทำไมกล้องไม่โฟกัส
เห็นปะ
ไม่โฟกัส
อืมแล้วก็จิ้มขั้วกาวนะครับ จะขั้วสี่กับขั้วห้านะครับ นี่ครับ ค่าความต้านทานจะขึ้นศูนย์นะครับลองมาวัด CAN low นะครับขั้วสิบสี่ขึ้นค่า ศูนย์จุดศูนย์ เหมือนกันนะครับ ลองมาวัด <coughs> สถานะเป็นสถานะการสตาร์ทรถนะครับ มาปรับเป็นค่าโวลต์ ดี ซี นะครับ วัดที่ขั้ว CAN low ก่อนนะครับขั้วสิบสี่ได้ค่า สามจุดหนึ่งแปดเก้า โวลต์นะครับ มา CAN high ขั้วหกได้ หนึ่งจุดแปดศูนย์ศูนย์นะครับ โอเคครับ ครบแล้วครับ ขอบคุณครับ